ฮะ
เขาบอกว่าวิ่งวนไหม
พวกกันเดียวคนเดียว
ผมรถที่
ไม่กี่คันอ่ะ
ผมจะได้ไม่ต้องเอารางไปไง
อ๋อเขาบอกวิ่งวน
อ๋อเขาบอกวิ่งวนไง
ครับเขาถามว่ารอได้ไหมบอกรอได้ ไม่เป็นไรหรอก
มีสองคันไงแต่คันหลังมาผมจะแต่ผมไม่ได้วนมาเอารางแต่ไม่ได้มา
ได้ อ๋อครับ ครับวันนี้มีงานเทปูนนะครับ รับ แทงน้ำ ครับใช้ปูน4 คิว กว่า ครับนี่รถเล็กนะครับ หน้างานรังสิตนะครับวันนี้ ติดต่อได้นะครับ งานก่อสร้างทุกชนิดนะครับ ทีมงานคนทำไฟตอระพีสันนะครับ นี่ทำระบบน้ำประปานะครับแต่เราเทรากฐานให้เขา ตอกเข็มนะครับกดเข็ม แล้วก็เทพื้นนะครับ ใช้สเต็งปูน280 คิวนะฮะ ครับติดตามผลงานได้นะครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงนะครับงานแมคโครงานรถดำก็มีทุกวันงานไฟงานก่อสร้างก็มีตลอดนะครับงานรีโนเวท แต่ไม่ค่อยได้ลงนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเลยพอดีทำเองด้วยครับช่วงนี้ ก็เลยไม่มีเวลาอัปเดตเท่าไหร่ ติดต่อผลงานได้นะครับ ติดต่องานได้นะครับ0888158090 ยินดีบริการนะครับ ทำก่อสร้างทุกชนิดนะครับ โดยเฉพาะระบบไฟระบบ แอร์ประปาพวกนี้นะครับงานสื่อสารพวกนี้ทำได้หมดเลยนะครับ แล้วก็งานรากฐานตั้งแต่รากฐานขึ้นไปในงานสถาปัตย์ งานโครงสร้างได้หมดนะครับ ติดต่อได้นะครับทีมพวกเราพร้อมนะฮะ ไปทั่วประเทศนะครับ ทีมงานคนทำไฟตอรพีสันนะครับแต่รับเหมา งานก่อสร้างทุกระบบนะครับ ยินดีบริการนะครับขอบคุณมากครับ ที่เข้ามาดู ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ